วันที่ 22 สิงหาคม
ระดับสกมเนี่ยเขามีการตลาดของ
2568 ณ โรงเรียนนราสิขาลัย
อาชีพ ที่
คณะผู้บริหารและฝ่ายวิชาการโรงเรียนนราสิขาลัย
นะครับเพราะฉะนั้น
ได้ประชุมหารือร่วมกับฝ่ายการศึกษาหอการค้านราธิวาสเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นและแนวทางการปรับปรุง
วิชาการก็ว่ากันไปมันก็จะเป็นหรือไปแก้ปัญหาตลาด มันคงจะต้องเติมเต็มวิธีคิดว่า
หลักสูตรการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและภาคธุรกิจในพื้นที่
วิชาการเป็นสิ่งที่ต้องเอาผ่านให้ได้เพราะมันเป็นเกณฑ์มาตรฐานการเข้าสู่การมีงานทำเพื่อการจะไปต่อในระดับอุดมศึกษา
การประชุมครั้งนี้เป็นเวทีสำคัญในการเชื่อมโยงการศึกษาเข้ากับภาคเศรษฐกิจ
แต่เกณฑ์วิธีคิดเนี่ยอันเนี้ยมันยากอยู่ตรงนี้ครับ
และการค้าของจังหวัดนราธิวาสเพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนและสร้างโอกาสด้านอาชีพในอนาคต
ผมนึกบอกว่าคนที่จะฝากวิธีคิดได้ก็คือ
เป้าหมายหลักคือการสร้างความร่วมมืออย่างยั่งยืนระหว่างสถานศึกษาและองค์กรภาคธุรกิจ
ต้องฝากท่านรองวิชาการเนาะแล้วก็ฝากคุณครูโดยเฉพาะคุณเขาจะไปไหนได้ไม่ได้เนี่ย
ต่อยอดหลักสูตรให้ทันสมัย และตอบโจทย์ความต้องการตลาดแรงงาน
คือถามว่าเขามีครูที่ปรึกษาได้ไหมก็ได้ครับแต่ครูที่ปรึกษาก็ไม่ได้ว่างมากถึงขนาดจะไป search หาอาชีพไหนต่อไหนแล้วการไปต่อได้มีงานทำมีทุนการศึกษาที่นู่นที่นี่ที่ไหนเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าครูที่ปรึกษาจะทำได้มากเท่ากับทุนการศึกษาในบ้านเราเนี่ยมันเยอะมาก แต่ถามว่าเด็กบ้านเราเนี่ย โดยเฉพาะเด็กนสเด็กนราธิวาสเนี่ยได้ทุนการศึกษา กี่คน ความยากมันอยู่ตรงนั้นนะครับที่คุณครูแนะแนวจะต้อง เติมเต็มหรือฝ่ายวิชาการจะต้องเติมเต็มให้กับเด็กเพราะว่าอะไรสุดท้ายพอเด็กจบแล้วได้สิ่งที่เราให้อะ
ครับผมสมโชติสาวที่อ่อนครับก็ วันนี้ก็เป็นมาในนามรองประธานหอการค้านะครับในส่วนวิชาการก็น่าจะ คุณยิพลจะถนัดกว่าแต่ผมก็ขอดู เหตุการณ์ไปก่อนว่าน่าจะปรับปรุงตรงไหนครับผมครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปทำ area base เหมือนอย่างแผนที่เดินอยู่ที่บอกว่าไปถามความต้องการของพื้นที่แต่ถ้าเป็นลักษณะการถามความต้องการตลาดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าผมว่าธงของนสคือวิชาการตอนจบม.6 เพื่อส่งต่อระดับมหาวิทยาลัย นะฮะหรือการที่เด็กจะไม่ไปเรียนต่อก็อันนั้นก็จะต้อง มีภูมิคุ้มกันให้กับเขาเพื่อที่เขาจะดำรงชีวิตได้หลังจากจบม.6 ผมว่าธงของนสมี2ธง แต่การทำโจทย์ area base อย่างเนี้ย ผมคิดว่าเราเดินแล้วมันจะมีโอกาสสื่อสารสูงแต่ถ้าเป็นโรงเรียนในพื้นที่ในชุมชนอันนั้นต้องทำ area base แน่นอน ผมว่าธงนสเนี่ยผมต้องดูเรื่อง problem based นะครับ
มองไม่หลากหลายความคิดที่จะเข้ามาในคนครองจะไม่หลากหลายแต่ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเราไม่ต้องลงไม่ต้องเปลืองอะไรด้วยแค่ต้องจะจับไงว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องให้เขามาเห็นอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นผมจึงชวนคิดชวนคุยว่าถ้าเราไปคาดหวังลักษณะอย่างนั้นเนี่ย มันมีความเสี่ยงตรงที่พอเราเจ้าในฐานะโรงเรียนเจ้าของทุนนะ เราต้องไปตอบผลงานให้กับเจ้าของเงินวิธีคิด ที่ตอบกับตัวเองให้ได้เซอร์ไวตัวเองให้ได้อันนี้คือความยากถ้าเด็กจะคิดได้คุณครูถ้าผมไม่ใส่คนบ้านผมให้ดีที่สุดแล้วผมจะได้สิ่งที่ดีที่สุดได้อย่างไร นี่คือโจทย์คิดที่เราหารือกันในหอการค้าคุยกับท่านประธานหอคุยกันในวงเวทีหอว่าเราจะทำยังไงให้สังคมของนราธิวาสมันดีขึ้น เราก็ต้องเริ่มจากกระบวนการเริ่มต้นของต้นน้ำเลยก็คือมาจากการจัดการศึกษา ผมอยากจะฝากและวิงวอนขอท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูโดยเฉพาะฝ่ายบริหารส่งต่อให้หน่อย อย่างนี้ครับตัวผมไม่ได้ใช้หรอก ตัวผมเนี่ย business ผมอะไปใช้เกณฑ์นั้นไม่ได้เกณฑ์ผมมันสูงก็คือต้องปริญญาตรีอยู่แล้วแต่ทีนี้ผมแชร์ให้ฟังในฐานะตัวแทนของผู้ประกอบการเนาะเมื่ออย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าก่อนจะไปตอบอาจารย์นะขออนุญาตนอกเรื่องนิดเดียว เอาป.ตรีมาจ้างที่ม.6 คำถามว่าทำไมนายจ้างเอาเพราะว่าอย่างน้อยก็รู้เรื่องมากกว่าม.6 แต่ป.ตรีต้องยอมทำใจรับเงินเดือนนี้นะถ้าไม่รับก็ไม่ต้องมา อันนี้ก่อนจะได้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่สับสนเนาะ ส่วนเอาม.6 มารับทำงาน เพราะเราเชื่อว่างานที่ต้องใช้ทำอ่ะไม่ต้องใช้ skill อะไรมากนักแค่ม.6 ก็พอ คำถามที่อาจารย์ถามผมครูถามผมเมื่อกี้ว่าระหว่างวิชาชีพกับม.6 จะเอาอันไหน มันขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งงานนั้นๆถ้าตำแหน่งงานนั้นเช่น บัญชีถ้าต้องเลือกผมเลือกจบปวชอยู่แล้ว เพราะอย่างน้อยเขาก็มีความรู้มากกว่าม.6 มันก็จะย้อนกลับไปที่ท่านรองเมื่อสักครู่ที่เราคุยว่ามีบางโรงเรียนทำทวิภาคีกับวิทยาลัยเทคนิคอาชีวะ สารพัดช่างเห็นไหมครับเพราะอะไรเพราะเผื่อการมีงานทำในอนาคตลักษณะอย่างนี้ครับแต่มันก็ไม่ใช่ตอบโจทย์หรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ ใช้เทคโนโลยีเกือบหมดการนำเสนอเพราะปัจจุบันคงไม่มีการสัมภาษณ์แล้วเนาะปัจจุบันการสมัครงานเขาส่งเรซูเม่กันทางออนไลน์กันหมดแล้ว ดูกันคร่าวๆก่อนแล้วค่อยเลือกสมมติอย่างผมเนี่ยพอผมเปิดรับสมัคร1อัตราเนี่ย เปิด3วันเองนะทางออนไลน์ มาสมัคร82คน เรารับแค่คนเดียวนี่คือตลาดแรงงานเป็นลักษณะอย่างนั้น อย่างที่ผมบอก ถ้าเด็กกล้านำเสนอ ลงมือทำได้จริงและมีวิธีคิดที่ดีนะโอกาสชนะมากกว่าเลย มากกว่าคนอื่นๆด้วยเพราะหนึ่งเขาคิดเป็นว่าการทำเรซูเม่ที่ดีคืออะไร อันที่สองกล้าแสดงออกถ้าเด็กที่ทำเรซูเม่ดีๆแล้วมีคนที่กล้าแสดงออกเขาสามารถจะ reference ได้เลยว่าเขาเคยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่นั่นหรือเขาเคยนำเสนอที่นี่อะไรเงี้ย มันได้เปรียบหมดอะครับ ถูกไหมครับยิ่งถ้ามีลงมือทำยิ่งเคยทำงานที่ไหนแล้วด้วย ปัจจุบันเนี่ยถามท่านรองฝ่ายการศึกษาพี่สมโชติพี่อยู่ก็ได้ว่าระหว่างถ้ารับเด็กจบใหม่กับเด็กที่ผ่านงานแล้วเนี่ยเราเลือกรับใคร
ของส่วนตัวในคำถามของอาจารย์นะคะเพราะว่าทางที่ของที่ประกอบการอยู่เนี่ยก็คือจะใช้สายอาชีพเป็นหลัก
ผู้ประกอบการทุกคนตอบ
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะเป็นปริญญาตรีเนี่ย คือแรงงานปริญญาตรีอะค่ะเยอะมากแต่จริงๆสายอาชีพบ้านเราอะค่ะมันไม่ได้มีมากพอสำหรับที่จะ คืออาจจะมีมากแต่ว่าคุณภาพอะค่ะที่ได้จริงๆอะค่ะมันไม่ได้มีขนาดนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็คืออย่าง สายอาชีพที่ต้องการอะค่ะพวกช่างไฟหรือว่าอะไรต่างๆพวกเนี้ยค่ะมันเป็นงานในระบบความปลอดภัยอะค่ะถ้าเราไม่ได้แบบมืออาชีพจริงๆอะค่ะมันก็จะมีผลกับงานเราอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ ถ้าตอบว่าถ้าให้ตอบว่า ที่ร้านที่ประกอบการอยู่นะคะจะรับม.6 หรือว่าสายอาชีพก็คือจะเลือกเป็นสายอาชีพมากกว่าเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาได้ผ่าน การทำอะไรมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เจอก็คือพอเข้ามาเราสอนพอเป็นจากไป อย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วอย่างหมายถึงว่าอย่างตำแหน่งนี้คุณได้เงินเดือนเท่านี้คุณก็จะทำอยู่แค่นั้นคุณไม่ได้คิดอย่างที่พี่ตีบอกอะค่ะถ้าเขามีหลักคิดว่าเขาจะทำยังไงให้อยู่ตรงนี้แหละแต่เขาได้เงินเดือนเขาไม่ได้คิดว่าอยู่กับเราเขาจะทำยังไงให้เขาได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเราให้โอกาสหรือว่าให้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำได้มากขึ้นเราก็ต้องให้เขามากขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องการคนใหม่มาฝึกใหม่อยู่แล้วอะ
ไม่อยากเรียนต่อ เพราะเริ่มพิสูจน์แล้วว่าเรียนไปก็เท่านั้นทำงานดีกว่าแต่บังเอิญจบสายม.6 มันเลยไปไหนดีวะ ถ้าเด็กคิดได้แบบนี้เนี่ย มันมีสองแนวคิดคือเขาคิดได้เองการคิดได้เองเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ concept อันแรกคือถ้าเด็กรู้จัก thinking เองได้เด็กจะ survive ตัวเองได้ผมไม่เชื่อว่าเด็กจะเอาตัวรอดไม่รอดถ้าเด็กคิดได้แบบนี้นะถ้ากลุ่มนี้นะผมไม่เชื่อว่าเขาตัวไม่รอดผมไม่เชื่อว่าเขาตัวไม่รอดเขา survive ได้ เพราะเขาคิดแล้วว่าเรียนต่อก็ไม่น่าจะรอดทำงานยังมีตังค์ ส่วนว่าจะไปทำงานอะไรเดี๋ยวผมว่าเขาต่อได้ กับอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้เรียนต่อ ทำงานก็ไม่รู้จะทำอะไร ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเอาไอ้เด็กแบบเนี้ย อันเนี้ยผมต้องโทษคุณท่านนะไม่ได้ใส่อะไรให้เขาออกเลย พอเขาออกมาตัวหลวมๆตัวเปล่าๆเลยอันเนี้ยผมโทษท่านผมไม่โทษเด็ก เพราะคุณไม่ได้ใส่อะไรให้เขาเลยว่าออกมาแบบไม่รู้อะไรไง ออกมาแบบกล้าตายอ่ะคือ อยู่โรงเรียนก็ไม่รอดไปเรียนต่อก็ไม่ไหวออกมาก็ไม่รู้จะทำอะไรไอ้เงี้ยถ้าท่านมาถามผู้ประกอบการอย่างเราว่าแล้วเราจะรับคนแบบนี้อย่างไรมันก็จะมีอาชีพใหม่ คอยเตือนเรา เดี๋ยวนี้มีอาชีพไปเข้าคิวรอโรงพยาบาลมีอาชีพไปเข้าคิวรอดูจองตั๋วคอนเสิร์ตเยอะแยะหมดเหล่านี้เป็นอาชีพทั้งนั้นนะครับแค่เด็กเราคิดได้ แต่คำถามอะครับว่าเราจะใส่ชุดความคิดเหล่านี้ให้กับเด็กนักเรียนของเราได้อย่างไร ความยากก็คือ ถ้าคุณครูยังไม่เข้าใจแล้วยังนึกไม่ออก ผมก็ไม่เชื่อว่าจะส่งต่อให้กับเด็กได้ นะครับต้องขออนุญาตที่ต้องขอโทษนะครับที่พูดอะไรตรงๆเกินไป นะครับ
เรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวจะเอาเข้าไปเสนอในที่ประชุมหอการค้าให้นะคะว่าผู้ประกอบการท่านใดเนี่ยเห็นด้วยไหมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเป็น list รายชื่อมาให้อาจารย์ว่ามีประกอบการเกี่ยวกับอะไรชื่ออะไรเด็กท่านไหนสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าที่ประสบการณ์นะครับ5-6 ปีที่แล้ว ผมไปตัดสินคลิปวิดีโออะไรต่างๆ ก็เห็นหน่วยก้านเขาตัดต่อใช้เอฟเฟกต์ใช้อะไรในโปรแกรม CapCut อะไรได้ ถึงก็เขาบอกว่า เขาชนะมาที่สอง เขาจะไปฝึกงานเขาพูดเอง นั่นน่าจะเป็นศิษย์เก่าที่นี่ พอไปฝึกงานแล้วก็ เขาก็ให้ความสนใจตัดต่อการ เป็นพิธีกรเนี่ยเก่งงั้นเขาอยากไปเองนะอยากไปเองตอนแรกอยากไปฝึกงานแต่ไม่ทราบอาจารย์ส่งไหมไม่แน่ใจ เราก็ให้ค่าตอบแทนวันละ200ค่าอยู่1 เดือน หลังนั้นเขาก็ต่อยอดได้ไปเป็น ผู้ช่วยผู้กำกับอะไรได้เลยก็เป็นผู้หญิงคล่องมากตอนนี้น่าจะ มีเงินเดือนแล้วเขาเริ่มต้นจาก มีโอกาสเพราะว่าที่ออฟฟิศจะมีเครื่องมือให้เล่นเลยให้เลือกเลยเราไม่จำกัดให้เลือกการใช้เครื่องมือการใช้ไฟใช้อะไรได้หมดเขาก็อิสระ ตรงนั้นคิดว่าถ้ามีอย่างนี้นะครับถ้ามีอย่างนี้น่าสนใจแต่ต้องให้ ไม่ต้องครูบังคับให้เขาอยากสมัครใจ
ไม่ค่ะใช่ค่ะเพราะส่วนใหญ่แบบว่าเขาจะมาบอกหนูว่าหนูอยากไปที่นั่นค่ะครูขาหนูอยากไปที่นี่หนู
ครับ ถูกต้องครับ
ทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปอยากศึกษาต่อในเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆนี้
ใช่
น่าจะได้ครับก็ตอบโจทย์
นักเรียน อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยหอการค้าช่วยดูให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเดี๋ยวทางผู้ช่วยเลขาเขาก็จะเอาเรื่องเข้าที่ประชุมให้
เมื่อลูกจบม.6 ไปแล้วเนี่ยลูกจะไปต่อสาขาอะไร บางคนบอกว่า อยากจะไปต่อครู อนุบาลครูปฐมวัย ผมก็ถามต่อว่าถ้าลูกไปต่อครูปฐมวัยเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย หนูมีน้องไหม หนูเคยเลี้ยงน้องไหม หนูเคยล้างอึล้างฉี่ให้น้องไหม อ๋อไม่เคยค่ะ บอกว่าถ้างั้นหนูทบทวนอีกทีเนาะเพราะเวลาหนูไปเป็นครูเนี่ยหนูต้องรับทุกอย่างเลย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมของเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยที่ถูกสปอยมาจากที่บ้านเนี่ยมันหลากหลายมากแล้วมันไม่ได้เหมือนจินตนาการที่เรารับรู้กันก็คือพอเป็นครูอนุบาลก็คือเริ่มด้วยกิจกรรมแล้วก็เล่นกันทั้งวันมันไม่ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่นคือหลากหลายอารมณ์มากที่จะเจอกับสิ่งเหล่านี้ ก็เขาเรียกว่าก็เป็นวิธีคิดที่เราสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียน ผมชอบที่จะลงไปคุยเรื่องพวกนี้กับเด็กเพราะว่าหนึ่งเราต้องการอย่างรู้ว่าเด็กเหล่านี้สิ่งที่เขาคิดอยู่กับสิ่งที่ เขาคิดอยู่ในจินตนาการของเขากับความเป็นจริงเนี่ยมันย้อนแย้งกันไหมหรือบางคนชอบพยาบาลถามว่าทำไมชอบพยาบาล มันดูสะอาดสะอ้านบอกว่าพยาบาลเป็นสิ่งที่ต้องเจอกับสิ่งที่สกปรกมากนะหนูนะ สิ่งที่เป็นสารคัดหลั่งจากร่างกายรวมทั้งเชื้อโรคที่เกิดจาก การบ่มเพาะในร่างกายของคนเนี่ยเลยเป็นสิ่ง แต่ถ้าหนูไม่มีจิตบริการไม่มีจิตที่จะดูแลช่วยเหลือคนไข้เนี่ย มันยากวันหนึ่งคุณต้องถอยออกมานะครับแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมเคยเจอก็คือมีนักเรียนอยู่บางคนเนี่ยที่เขา มีความชอบในเรื่องของงานกราฟิก บางคนเนี่ยยอมเดินเข้าไปหาร้านหรือสถานประกอบการเองแล้วขอ ขอฝึกงาน แล้วไปในสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาถูกใจเขาสามารถพัฒนาตนเองจนวันหนึ่งเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ graphic design จนณวันนี้ ร้านบางร้านเนี่ยใช้เด็กพวกนี้ตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสืออยู่ให้ออกแบบพวก ภาพพิมพ์ให้กับเขา นะครับก็สร้างรายได้ได้อีกแนวทางหนึ่งเพราะนั้นที่เมื่อกี้ที่ทางคุณครูแนะแนวเขาบอกว่าวันนี้ถ้าสถานประกอบการมีการเปิดรับให้นักเรียนเข้าฝึกประสบการณ์แต่ก็เหมือนกับที่ท่านบอกก็คือถ้าไปแบบภาคบังคับไม่แนะนำ เราเองก็ไม่ให้ไปเหมือนกันฮะถ้าไปแบบลักษณะบังคับเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ไปเพราะหนึ่งเสียชื่อ นะครับเพราะไปแล้ว เด็กขาดวินัยไปสายไม่ไปนู่นนี่นั่นการ มีการสนับสนุนในเรื่องของการฝึกประสบการณ์เนี่ยผมก็เชื่อว่าเราจะได้เขาเรียกว่า ตัวที่จะป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยตรงจุดได้มากขึ้นกิจกรรมทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยเด็กจะต้องเป็นคนคิดจะต้องเป็นคนวางแผนแล้วก็เดินกิจกรรมด้วยตัวเขาเอง พอหลังจากเดินกิจกรรมเสร็จ ก็ต้องมานั่งทบทวนว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ยอะไรบ้างที่ยังเป็นความบกพร่องนั่นคือหมายความว่ากระบวนการคิดของเด็กเริ่มที่จะถูกบ่มเพาะให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงบางส่วนที่จะนำเสนอให้กับทางผู้ประกอบการ ในจังหวัดได้ทราบว่า ในเบื้องต้นนั้นเรามีการเตรียมแต่อาจจะไม่ได้ลุ่มลึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เมื่อเราทราบแนวคิดเหล่านี้แล้ว การดำเนินการขั้นต่อไปของเราก็คือเพิ่มความลุ่มลึกในสิ่งพวกนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับผม
ท่านบอกขออนุญาตแทรกนิดเดียวครูที่ปรึกษานะครับ โดยเฉพาะเรื่องวิชาชีพ ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะเราเป็นสพมม.6 แล้วเราส่งต่อมหาลัยอีก4 ปี เวลาคุณครูหรืออาจารย์แนะนำอาชีพหรืออะไรให้กับเด็ก ขอนิดนึงว่าให้ระวังเพราะ4 ปีที่คุณครูแนะนำเขาไปวันนี้เขาต้องไปเรียนต่อมหาลัยอีก4 ปี จบมาอาชีพนั้นไม่มีแล้ว มันเอาไปแล้ว อันนี้ต้องระวังเดี๋ยวเขาจะกลายเขาก็จะกลับมาโทษคุณครูคุณครูบอกหนูนี่ว่าไอ้นี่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 พอหนูไปเรียนจบมาปรากฏว่ามันไม่มีแล้วหรือมันมีมันก็น้อยมากอะไรเงี้ยอันนี้ฝากนิดนึงว่า เนื่องจาก cycle ของอาชีพเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากในอดีต cycle อาชีพจะเปลี่ยนกันทุกๆ10 ถึง 15 ปีเดี๋ยวนี้ cycle อาชีพมันเปลี่ยนแค่2 ปีมันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้อาชีพอะไรคุณเห็นนะเปิดนะไม่เกิน2-3 ปีถ้าไม่ change ก็เปลี่ยน นะครับอันนี้คือความยากซึ่งคุณครูเองก็ไม่ได้อยู่ในสายอาชีพก็อาจจะยากที่จะ scenario หรือทายภาพอนาคตอีก4 ปีแต่ว่าก็มองให้เห็นถึงอาชีพหลักๆก่อนได้ ผมชื่นชมที่ท่านผอ.บอกว่าเด็กนักเรียนเนี่ยไปฝึกถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วจนสุดท้ายมีงานทำมันก็เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังว่าหนึ่งเด็กต้องเริ่มคิดเป็นก่อน พอคิดเป็นกล้าที่จะเดินไปขอ สามได้ลงมือทำ ดังนั้นผมยังฝากไฮไลท์3เรื่องไว้ว่าคุณครูควรจะต้องบอกกับเด็ก ส่วนเรื่องอนาคตเนี่ยอันนี้ก็ต้องฝากคุณครูว่า4 ปีจากนี้ไปถ้าจะต้องไปบอกเด็กม.6 ว่าอาชีพอะไรที่มันจะมาคุณครูเองก็อาจจะต้องเติมเต็มในเรื่องของ โลกในอนาคตเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ความแตกต่างหลากหลายนะครับอันนี้ฝากไว้เป็นข้อสังเกตขอบคุณ
ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง หอการค้ามาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการนี้